ต้อนรับเข้าสู่ Akkasit Chonkeeree นะครับ นี่ผมก็อยู่หน้าวัดพนัญเชิงวรวิหาร มีเรือขนทรายมาอยู่ตรงนู้นไกล ตรงนู้นนะ ตอนนี้ทำทำไมถึงหายไปนาน เพราะผม หน้าจอมันแตก หน้าจอโทรศัพท์ผมแตก ไม่ใช้งานไม่ได้ แล้วทำไมถึงเสียงแปลกรู้ไหม ไม่สบายนะ มีเรือแล่นมาจากทางนู้นน่ะ นู้นวะตรงนู้น เสียงเรือค่อยๆมาหลังเรื่อยๆส่วนที่มาก็คืออยู่ตรงนู้นแล้วนู้นแล้ว มือมีเรือมาอีกลำหนึ่งเรือขนทราย อยู่แยกโค้ง โค้งวัดพนัญเชิงวรวิหาร ที่ที่ตรงนี้โอ้โห เริ่มมาก็เอียงเลย เริ่มมาก็เอียงนะ โอเค รอบนี้มากี่โป๊ะ สามโป๊ะ สามโป๊ะเรือขนทราย สามโป๊ะนะทุกคน เสียดายที่มันนี่มาเป็นเรือทรายอะ เรือแบบเป็นเรือไม้นะ เสียดายมันไม่มาเหมือนเป็นเรือไม้นะ ตอนนี้เรือลำนี้ก็ไม่มีส่งท้ายอีกนะ มีเปล่า ไม่มีด้วย ส่งส่งท้ายไม่มีเรือลำที่ผ่านไปตรงนั้นก็มี เรือลำหายตรงนั้นมี เรือลำสุดท้ายแล้วก็ต่อสามติดกันอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะ ตอนนี้เขาก็เลี้ยวมาแล้วเรียบร้อย อ่าเรียบร้อย ผมแรงมากนะทุกคน ตอนนี้ต้องใช้ความแรง ที่จะเพิ่มจำนวนมหาศาล เรือเริ่มเลี้ยวนะทุกคนจะเกยตื้นเข้าฝั่ง เรือเริ่มเอียงเล็กน้อย แต่ก็ไม่เท่าน้ำวนที่เป็นขนาดนี้นะตอนนี้น้ำขึ้นนี่นี่ เห็นไหมท่วมตรงนี้แล้ว เรือค่อยๆมาใกล้เรื่อยๆเริ่มเลี้ยว เลี้ยวเล็กน้อย เรือเลี้ยวเล็กน้อย มาเลยทุกคน มาใกล้ๆแล้ว ไปเลยทุกคน เรือขนทราย ถ่านหินเอ้ยไม่ใช่ถ่านหินทรายมา มาเรื่อยๆเลย เรือก็เอียงมาเลยนะ มันจะเอียงเรื่อยๆเลย ท้ายไม่มีนะทุกคน เอียงเหรอเฮ้ย เฮ้ย มี ไม่เคยเห็นเรือเอียงแบบนี้มาก่อน ควันควัน ดูชื่อเรือด้วยมองไม่ชัดนะ มันอยู่ไกลอ่ะ นันใดดีนะ เขาโค้งสวย สพเก้าสิบสี่ ลำมาเมียเก้าสิบสี่โอ้ผม ผมเห็นชัดต่อเรือ เรือจอดลำหนึ่งนะวีระวารีสาม อืม ชื่อเรือปู่พักเครื่องเปล่าก็ไม่รู้ เป็นวีระวารีสาม เป็นชื่อไทยนะ แล้วก็เอียงไปเลยเอียงไปแล้ว เอียงไปอย่างแนบเนียนนะทุกคน <laughs> นั่นน่ะคนตรงนั้นเยอะมากใส่ชุดสีชมพูน่ะตรงนั้นน่ะ ตอนนี้เรือเรือเอียงไปเล็กน้อย มาไกลๆ สายมาเต็มลำเรือเลยทราย เต็มลำเรือเลยแล้วก็มีเครนอยู่ตรงนู้นด้วย ซึ่งไม่ได้มาวัดพนัญเชิงมาต้อง สองเดือนเลย แล้ววันนี้เพิ่งมาเนี่ยดูดิ เรือเอียงไปเลยทุกคน เรือเอียงไปเลย ไปเลย เรือเอียง เรือเอียงไปเลย ถ่ายห้านาทีนี่ทำไมเร็วจัง มีตุกปุ๋ยอยู่บนเรือด้วย นะ อืม ดูดิโอ้เรือเอียงเรือเรือหมุน มันจะมาใหม่อีกรอบนะทุกคน
ไปยังกลับบ้านไปหากินมั่งดีกว่ากินอยู่คนเดียว
โอเค
อยู่เป็นเพื่อนกินมั่ง
โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวเป็นลาแค่นี้ก่อน เออพบ กันใหม่ในคลิปหน้า ลาก่อนสวัสดีครับ